สวัสดีค่ะนี่เรามาทางภูผาเอกนะคะ มาดูนาข้าว อันนี้เป็น ทุเรียนของแม่น้องชมพู่นะ โอ้ยมันเหี่ยวเฉานะเนี่ย อะไรโดนอะไรหักเนี่ย น้องเพื่อนมันหัก โตเลยเด้อ ต้นหวาย ลอกนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ลอกบนน่ะโต แมงคับทอง มันมาอยู่ตรงกอหวายทำไมล่ะลูกมา อย่าบินน่ะ แมงคับแมงกว่างแมงกว่าง แมงกว่างนะนี่แมงที่เจาะหน่อไม้นะนี่ ปีนั้นเห็นอยู่ตรงหวาย เอ้าก็แล้วว่ามัน มันกินมันทำไมมันมาอยู่กับหวายล่ะโอ้ เจ็บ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  บ้า มันอยู่กับต้นหวาย ไม่เคยรู้ว่ามันอยู่กับต้นหวาย มันยังไม่อวบนะ ติดแล้วอันนี้ปลูกได้ได้แล้ว ตัวล็อกนี้ทั่วแล้วนะอ๋อเหลือข้างนู้น พวกนี้จะพาประดอนมาปลูกหรือเปล่า เดี๋ยวได้พ่นยาใหม่อีกละมองมันไม่ตายนี่เอาอีกโอ้ ลงอีก โอ้หนาม รองเท้ามันบาง หนาม รองเท้าใส่ในครัวนะนี่หนูเอามาใส่ในป่า ฝนจะมาอีกแล้วนะแม่ฝน จะมาทางนาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนาข้าวเราก่อน ว่ามันเป็นยังไง อ๋อ ตายแล้วไม่ตายแล้วเดี๋ยวให้มันเอาลงอีก ดูกล้วยด้วยว่าสุกหรือยัง ปลูกเต็มแล้ว เนี่ยร่องนี้น่ะ สงสัยจะได้ย้ายหวายออกมั้งร่องนี้นะนุช เอาไว้เป็นทางเดินเนาะ ย้ายหวายออก ไว้เป็นทาง เอ้าทำไมใบมันร้อนนะเห็นไหม เวลาฉีดยาระบายมันร้อนนะขนาดไม่ได้ฉีด ใกล้เท่าไหร่นะนี่ เดี๋ยวดูกล้วยเครือไหนมันสุกมั้ง หมูข้าวหนูสวยจังเลย ดีใจไม่เห็นผลผลิตของตัวเองแล้วนะ คอยดูว่าตอนเก็บเกี่ยวว่าจะได้เท่าไหร่นะแม่ หัวปี ชุบแป้งทอดสองปีสามปี งามแล้ว เดี๋ยวเราเลาะขึ้นไปดูข้างบน หัวปี หลายปีแล้ว แต่มาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาดูว่าฉัน ไม่รู้กล้วยอะไรมั่งกล้วยอะไรมั่งนี่งามเด้อ กล้วยงาม อันนี้จะเป็นนาข้าวเจ้านะคะแม่ แน่แน่เห็นไหม ในที่สุดความสำเร็จเราก็อยู่ตรงนี้ ได้เล็กได้น้อยก็ยังดีเดี๋ยวก็ปล่อยให้ที่มันว่างไง โอ้ยหญ้าอันนี้มันไม่ตายนะแม่เนี่ย ตรงนั้นเป็นภาคนะตรงไม้นะเป็นเป็นภาค หญ้าต้นข้าวไม่ตาย เขายังไปถอนหญ้าข้าวอยู่ กำลังเป็นแตกกอนั่นนี่แม่ดู กอวะกอแหวะเลย ไม่เป็นไรหรอกฝนมาเดี๋ยวมันก็ ล้นลงมาเนี่ยมันก็ล้นลงมาอยู่โอ้ดีใจจัง เฮ้ยได้จากยี่สิบสอบก็บุญแล้วเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าจะขอทำนาโลกนี้แหละ เนี่ยทำต่อกันเลยเขาจะให้เราทำไหม ทำนาโคกก็ดีอย่างหนึ่ง มันไม่โดนน้ำท่วม ทำนาห้วยก็ดีอย่างหนึ่งเวลาแล้งอ่ะมันมีน้ำแม่เอ้ย มันมีทั้งดีและไม่ดีแหละคนที่เขามีนาโคกก็ลำบากยามไม่มีน้ำ ใส่ข้าวไง นาติดห้วยน่ะ ถ้าแล้งก็ดีไปมีน้ำใส่ อืมตรงนี้มันสูง โอ้โหจะได้มาถอนหญ้าแล้วนะนี่ ข้าวยังไม่ออก ทันอยู่ ไม่ตาย โอ้โห หญ้า ขนาดให้มันฉีดด้วยนะนะตรงโน้นน่ะที่ถอนหญ้าออกได้นะ ป้อมเอ้ยไม่ตายผลเอ้ยไม่ตาย หญ้ามันแก่มากแม่มัน อืม ถ้าตะมอกไม่มาตัดข้าวนะมันก็ได้อยู่นะตะมอกนะมาทำแผนหนูเสียหมด ไม่ได้เลย ห่านเอากระสอบหนูไปเลยน่ะ หญ้ามันแก่แล้วมันเอายากเดี๋ยวปีหน้าค่อยเอาใหม่ ได้อยู่ จะได้เท่าไหร่นั้น มันไม่ตายเลยอ่ะแม่ หญ้าไม่ตายเลยหญ้าแก่หรือหญ้าปลอมไม่รู้ มันใส่เยอะนะ เนี่ยตรงที่มันเปื่อยๆนี่มันทางยาใส่นะ แถวคะนานะ อืม หญ้ามันแก่มากมันไม่ตาย มันไม่ตายให้เราเลยอะ ว่าตะมกได้มาฉีดอีก ก็ชอบปุ๋ยเขาเอาไปละ ลอกนี้ยังไม่ฉีดนะมอกมาฉีดใหม่ ชงใช้ไม่ได้ถอนแล้วล่ะแม่เอ้ยพอแล้วปีหน้าค่อยกินใหม่ ได้เท่าไหร่ก็กิน ตรงนี้มันจะเป็นน้ำคำนะเนี่ย แถบๆเนี่ยมันจะเป็นน้ำคำน้ำออกบ่อ อันนี้ไร่ครึ่งไร่ครึ่งนะอันนี้นะแม่ นี่จะเป็นภูเหล็กไฟ อันนั้นเป็นภูกระโลนนะ นี่จะเป็นภูกระโลนอันนี้จะเป็นภูเหล็กไฟเนี่ย ก็ ก็ดูบัดข้าวออกโอ้โห หญ้ามันหนามากเลย ปีหน้าจะปรับให้มันเสมอบ่ ถูปรับ ลอกนี้นะบายโตแล้วนะนี่พอตัดแล้ว อืมอ้วนๆเลยอืมก้อนโน้นยิ่งใหญ่หนึ่งสองเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาหว่าน เดี๋ยวให้จะมองว่าฉีดยาอีก โรคนี้ไม่ค่อยตายเท่าไหร่ ตายก็ไม่เยอะ สองสาม อืม แต่หมอกยังไม่ได้ฉีดยาทั่วเลย ค่ะบรรยากาศครึ้มๆ อันนี้จะเป็นข้าวหล่นปีกายนี่บ่ ปลาเยอะเลยนะหนูเล่นวัดวัดเนี่ย <laughs> ถึงจะเป็นนาโคกแบบนี้ปลาก็ขึ้นถึงอยู่นะ ปีหน้าจะให้เขาถูลงไปทางนู้นเนาะ ทางนี้ก็จะ อืม อันนี้หยอดเอานะ ตอนนั้นน่ะงามมากเลยมันไม่มีหญ้านะแม่มันเสียหลักตรงที่ตะมอกมาตัดข้าวแล้วนี่แหละตะมอกตัดแล้วมันก็เลยหญ้าคุมมันเลยแบบนี้ตอนนั้นไม่มีหญ้าเด้องามมากเลยหนูก็ดูแลเอาแต่ตรงนู้นแหละ พอมาตะมอกเอา เครื่องมาตัดหญ้านี่แล้วตัดข้าวเลย หญ้ามันเลยคุมข้าวเลยแบบนี้โอ้ อันนี้เอามาแซมนะนี่ถ้างานมันตายเยอะเลย แต่ก่อนนะตรงนี้น่ะ นี่แค่ไม้ลงไปนี่หญ้านะแทงนี้นะข้าวทั้งหมดเลยนะ ตอนมันงอกๆตอนมันออกใหม่ๆนะ อืมเดี๋ยวจะได้มาถอนหญ้าขึ้นอยู่ ข้าวยังไม่ออก อันนี้เป็นข้าวเจ้านะแม่มันยังไม่พุ่งเลย บ้านปุ๋ยเสร็จแล้วไม่ได้มาดูเลยนะ อันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้นี่หญ้าโกย้ายใหญ่ มาโลกออกถ้างั้นจะได้กินแต่เม็ดหญ้านี่แหละ อื หว่านปุ๋ยใส่แล้วงามมากเลยหนาตาเลยแม่เอ้ยนี่ ได้กินแค่นี้แหละข้างนั้นก็ได้กินอยู่แต่มันหญ้ามันรก อืมสาธุบุญ มันยังไม่ โอ้แต่ช่างเถอะไม่ต้องลงไปหรอกเนาะ มันกลมแล้วน่ะ อุ้มท้องแล้วแม่ กลมแล้วเนี่ย ถ้าลงไปมามันก็หักก็ไม่ได้ข้าว จ้ามีหอยเชอรี่ด้วย พระพุทธธรรมประสงค์ ได้อะไรก็กิน อืม ถ้าไม่ได้ก็ดึงน้ำสระลงมาใส่นะข้างบนนู้นนะ ได้การอยู่แม่งามอยู่ อืม เขาก็อันนี้มันเป็นข้าวที่ มันหล่นจากนาไง เออเขาเอิญข้าวเหอฮะนะแม่ ข้าวเหอคือข้าวปีกายนี่ไงไม่ได้ปลูกข้าวเม็ดที่มันหล่นแล้วมันเกิด กับหญ้า แทนนี้มันเป็นหญ้านอนไงมันก็ดีอยู่ ถอนจนสองรอบสามรอบมาทีไรก็ถอนนะเนี่ย โอ้ยหว่านปุ๋ยแล้วหญ้าตายได้การเลย ดูผลผลิตปีหน้าจะจะได้ใส่อีเตี้ยหรือข้าวเหนียวข้าวเจ้า เดี๋ยวปีนี้หนูอยากใส่ข้าวเจ้าไงแต่มอกไม่ใส่ หนูก็ดื้อดื้อใช่ อืมนี่ อะไรเพิ่งจะมาเปื่อยตัวนี้เหรอ มันไม่มีน้ำแล้วมันไม่เปื่อยเหรอ มันพ่นยาใส่ขนาอ๋อตะมอกมาพ่น พ่นยาหญ้าตัวนี้ อ๋ออันนี้สุกแล้วกล้วยเครือนี้ นี่บางนี้ยาอันนี้น่ะ โอ้ย โอ้โหมือเดียวไม่ขึ้นนะแม่ เดี๋ยวได้มาใหม่ สุกแล้วเครือหนึ่งกล้วยสุก หัวปีด้วย เดี๋ยวตัดไว้ให้มันใช่ ตัวนี้ยังไม่สุกตัวนี้สุกแล้ว เดี๋ยวไปห่อข้าวต้ม ก็ยังว่าอามีดมาด้วยสามบี เขาบอกไก่ผู้แดง อันนี้เขาเรียกไก่ผู้แดงนะ ช่วงวีอยู่นู่น สองปีสามปี เอาไปแกงใส่อะไร กินกระลาบ แป๊บนึงกันนะตัดกล้วยก่อน ได้แล้ว หนึ่งเครือ